ตอนนี้คนก็จะเริ่มรู้จักแล้วว่า GR คืออะไร เป็นแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตของ Toyota นะย่อมาจากคำว่า Gazoo Racing มีการอัปเกรดช็อคแอบซอร์เบอร์จากของเดิมเป็น twin tube ตอนนี้เป็น monotube นุ่มนวลยิ่งขึ้น กระบอกโช้คใหญ่ขึ้น ของเดิมใน Fortuner เนี่ย ไซส์มันอยู่ที่ 32 Too Fast Too Furious นะครับ ดอม นะฮะ สไลด์เข้าไปนะครับ สวิตช์ push start ตัวนี้เขาบอกว่าของแท้เนี่ยแพงด้วยนะ ราคายังไม่มาแต่น่าจะแพงเพราะว่านำเข้า เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องเก็บไว้เบาะแถว 3 แบบยกขึ้น เพราะว่าโตโยต้าบอกมาตลอดว่ามัน work มาก แต่พับไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ติดไอ้เบาะที่แขวนอยู่นี่ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม Toyota Fortuner รุ่น GR Sport ใหม่ ตัวรถเนี่ย เอาพื้นฐานก็คือตัว Top Legender ขับ 4 มาทำนะครับ แต่อัปเกรดในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องการขับขี่นะเพราะเครื่องยนต์เนี่ยเขาอัปเกรดมาอยู่แล้วสำหรับตัว 2.8 รหัส 1GD เขาเปลี่ยนหัวฉีดเป็น IR ก็แรงมาถึง 204 ม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรอยู่แล้ว คือความแรงเนี่ยหายห่วง แต่พอมาเป็น GR Sport ถ้ารถสไตล์พวกนี้นะฮะ World Rally เราก็ต้องพูดเรื่องของช่วงล่าง แต่ผมจะพาไปดูตัวรถก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงรายละเอียดของช่วงล่างให้ฟังนะครับ Toyota Fortuner 2.8 GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจำหน่าย 1,879,000 บาท แต่นั่นเป็นราคาสีดำนะครับ ถ้าจะเอาสีแดงและสีขาวมุกแบบนี้ต้องจ่ายเพิ่มอีก 20,000 บาท ราคาก็จะไปจบที่ 1,899,000 บาท ถ้าปัดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ1,900,000ทอนพัน โอ้โห และเมื่อเทียบกับตัวท็อปเดิมก็คือ Fortuner 2.8 legender ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาตัวนั้นอยู่ที่ 1,839,000 บาท ตัว GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปใหม่จะแพงกว่า 40,000 บาท ในส่วน Fortuner รุ่นอื่นๆ ก็มีการปรับปรุงอุปกรณ์ใน model year ปี 2021 ด้วย และมีราคาปรับขึ้นเล็กน้อย ในรุ่นที่ได้กล้อง 360 องศาก็จะปรับเพิ่มแถวๆ 12,000 บาท ในรุ่นที่มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว ก็คือ legender ทั้งหมดจะปรับเพิ่มเพียง 2,000 บาท ตามอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามา หน้าตาของ Fortuner GR Sport นะเปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยตัว front bumper เปลี่ยนดีไซน์แล้วก็ทำสีให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถ เวลาวิ่งมานะครับจะดูแบบว่ามันดูทรงพลังนะ เพราะว่ามันเหมือนได้body เยอะยิ่งขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเรื่องของการปรับสีเห็นไหมครับเนี่ยตกแต่งซุ้มล้อตัวนี้จากเดิมสีดำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถ มันก็ดูแบบ ดูมีอะไรนะโคมไฟหน้าเป็น projector lens LED นะครับ แล้วก็ที่เป็น signature ของเขาเลยก็คือตัวไฟ daytime running light มัน หลอดมันแบบสีนวลตานะ แล้วก็โลโก้เนี่ยข้างหลังมีเรดาร์นะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของตัว Fortuner ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัว GR Sport ทั้ง Legender แล้วก็ตัวปกติของ Fortuner เนี่ยมีการปรับเพิ่มอุปกรณ์ใน model year ปี 2021 นะที่หลายคนอยากให้มีนั่นแหละ Blind Spot Monitoring เตือนรถในมุมอับสายตา อันนี้มีประโยชน์นะเวลาเดินทางไกล RCTA Rear Cross Traffic Alert นะแต่อย่างอื่นพวกกล้องรอบคัน Legender เขามีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มใน Fortuner ทั้งหมดนะครับ ก็โอเคนะมันแล้วแต่เงินของเรา ทีนี้สิ่งที่เราอยากได้ก็คือระบบความปลอดภัยนี่แหละ มีโลโก้ GR Sport อยู่ฝั่งนี้ เวลา มองไกลๆก็ชัดนะบางคนบอกว่าติดตัวแค่นี้เองเหรอนะแต่ความที่มันเป็นดำแดงเนี่ย มันเริ่มคุ้นตาแล้ว เพราะว่าติดอยู่ใน GR Yaris ใน Supra GR หรือแม้แต่ Corolla รุ่น GR ตอนนี้คนก็จะเริ่มรู้จักแล้วว่า GR คืออะไรเป็นแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตของ Toyota นะย่อมาจากคำว่า Gazoo Racing และชิ้นนี้ครับที่แตกต่างเลยวิ่งมาด้านหน้าเนี่ย ที่จะไม่เหมือนใน legender ปกติ คือดีไซน์ของตัวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเป็น LED แต่ตัว bezel ตัวนี้เขาดีไซน์มาใหม่เลย ก็ให้มันดูแบบ ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูซิ่งๆดี ตัวไฟเลี้ยวเป็น sequential หน้าหลังอยู่แล้วสำหรับตัว Fortuner นะครับในรุ่น legender เดิม รถมีทั้งหมด 3 สีแดงขาวดำนะแต่ถ้าจะให้รู้สึกว่าคุ้มจริงก็ต้องแดงขาว เพราะว่ามันเห็นชุดแต่งอย่างเช่นหลังคาดำอย่างเงี้ยพอเป็นสีดำแล้วมันดำหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยมันเป็น 2 สีเห็นไหมข้างบนแดงข้างล่างดำนะครับล้อของตัว GR เป็น 120 นิ้ว ลายคล้ายๆของ legender นะครับเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ทำสีใหม่ของตัว legender เขาเป็นปัดเงากับสีดำตัวนี้เป็นสีดำกับสีแบบ gun metallic ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมครับ คาลิปเปอร์เบรกสีแดงมีสัญลักษณ์ GR ตัวนี้ทำสีมาแล้วเป็นสีกันความร้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวจะลอก ช่วงล่างไฮไลท์เลย แน่นอนพอเป็น GR Sport ก็จะต้องแพงสุดแพงกว่า legender มันก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่า ก็คือตัวช่วงล่างนะมีการอัปเกรดช็อคแอบซอร์เบอร์จากของเดิมเป็น twin tube ตอนนี้เป็น monotube ก็คือ นุ่มนวลยิ่งขึ้น กระบอกโช้คใหญ่ขึ้น ของเดิมใน Fortuner เนี่ยไซส์มันอยู่ที่ 32 ตอนนี้อัปเกรดด้านหน้าเป็น 46 ด้านหลังเป็น 4 นะเพราะว่าเป็น ตัว mono คนก็จะกังวลว่าโอเครู้แหละว่านุ่ม แต่มันจะทนไหม เพราะโช้คทั่วไปโช้คแต่ง mono เนี่ยรั่วใช่ไหมครับ Fortuner เขาก็อัปเกรดให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะแล้วก็ซัพพลายเออร์เป็น KYB ก็จะเป็นซัพพลายเออร์ค่ายญี่ปุ่นที่เก่งในเรื่องของการทำช็อคแอบซอร์เบอร์อยู่แล้วนะส่วนสปริง ก็มีการปรับค่า K มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้โช้คนุ่มแล้ว ก็ต้องมีการจูนให้มัน balance กันนะฮะให้มันเป็นสัดส่วนที่กลมกล่อมตัวสปริงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับสปริงก็เป็น NSK เหมือนเดิมนะแต่ก็จะมีค่า K ที่แข็งขึ้น พอฟังอย่างนี้แล้วอยากลองขับนะเพราะว่าของเดิมเนี่ยผมบอกเลยนะครับ legender เนี่ยเซ็ตช่วงล่างมาโอเคมาก firm แล้วก็นุ่มอยู่แล้ว คราวนี้ นุ่มขึ้นไปอีกแล้วก็นิ่งด้วย เพราะว่ามีการปรับเซตใหม่ ตอนนี้อยากลองขับมากเลย ทั้งตัว GR Sport ใน Fortuner แล้วก็ใน Hilux Revo นะฮะผมพาชมไปก่อนหน้านี้แล้วเขามีรุ่น GR เหมือนกัน และนี่คือภาพรวมนะครับเนี่ยที่เขาเปลี่ยนสีของตัวตกแต่งซุ้มล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับสีเดียวกับตัวรถ ตัวสัญลักษณ์เนี่ย Fortuner Letter ก็คือ ของเดิมมันจะเป็นสีแบบ สีเข้มๆสีดำนะตอนนี้ ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย และใช้โลโก้แบบเป็นอะคริลิกให้ความหรูหราทั้งหน้าและหลัง ใน GR Sport เปลี่ยนสปอยเลอร์ใหม่นะครับ ดีไซน์ให้มันมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นเนี่ยมาดูใกล้ๆจะเห็นว่าเขามี 2 สี แล้วก็ด้านบนสีหนึ่งด้านล่างสีหนึ่งแต่จะมีเรื่องของ Aerodynamic เข้ามา อันนี้เป็นเฉพาะรุ่นนะครับ รุ่น GR Sport เท่านั้น ชายล่างนี่ อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะไม่เห็น นะแต่เป็นสีแดงสีขาวนี่ดูชัดเลย และในกันชนเนี่ยจับดูจะพบกล่องเรดาร์นะเพราะว่าใน Fortuner ใหม่นะครับ ทั้งตัว GR Sport แล้วก็รุ่นอื่นๆด้วย เพิ่ม Blind Spot Monitoring จะเตือนรถในมุมอับสายตา และมีสัญญาณไฟขึ้นที่กระจกด้านข้าง มีเรดาร์ยิงออกไป รัศมีทำการเกิน 25 เมตร ก็ตัวนี้ลูกค้าอยากให้มีตอนนี้ใส่มาแล้ว และก็ยังมี Rear Cross Traffic Alert ก็คือเวลาถอยออกจากช่องจอด ถ้ามีรถวิ่งมาด้านข้างร้องเตือนเช่นกัน อยู่ในนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential และแน่นอน Signature นะครับ สัญลักษณ์ประจำรุ่น Fortuner เราต้อง แขวนเบาะแถว 3 ไว้ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องเก็บไว้เบาะแถว 3 แบบยกขึ้น เพราะว่าโตโยต้าบอกมาตลอดว่ามัน work มาก กุญแจของรุ่น GR Sport ของ Fortuner นะครับ ก็สวิตช์เขาบอกหมดเลย ล็อก unlock แล้วเปิดด้านท้ายแล้วก็ ร้องสัญญาณกันขโมย และมีสัญลักษณ์ GR ข้างหลังด้วย บางคนก็ไปติดสติกเกอร์กันรอยอะไรเงี้ยนะ เบาะนั่งเป็นหนังกลับ แล้วก็หัวหมอนปัก GR ตัวนี้ก็เป็นสเปคใหม่ มีความหรูหราแล้วก็จะแบบไม่สลิปไม่ลื่น ใน Toyota Hilux Revo GR ก็ยกไปใช้เหมือนกัน เบาะปรับไฟฟ้า 2 ฝั่ง พวงมาลัยมี center mark สีแดง สัญลักษณ์ GR นี่พวงมาลัยเฉพาะรุ่น Paddle Shift ปกติ Ford เขาก็มีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็คือมันเข้าเลยอะพวงมาลัยมันดูซิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นหนังรูด้วย มี Adaptive Cruise Control มาให้ มีเตือนกันชนด้านหน้าตรง ระบบช่วยเบรก อะไรที่ดีเขาก็ยกมาจาก Legender ตัวท็อปก็คือลำโพง JBL เฉพาะรุ่นเลย นี่ทั้งคันมีสัญลักษณ์ JBL แบบพรีเมียมด้วยนะครับ เป็นตัว High End ของ JBL เขาที่ทำให้กับทาง Toyota ตกแต่งสีดำทั้งหมด อะไรหายไปอย่างหนึ่งก็คือ Ambient Light ใน Legender ยังมีอยู่นะครับ แต่ในตัว GR Sport ถอดออกไปเพราะบอกมันรบกวนสายตาเวลาขับขี่ เขาก็อยากให้แบบโฟกัส เพราะตอนนี้รถเนี่ยซิ่งละทำช่วงล่างคิดว่าพอมันนั่งมาจับออกตัวอะไรไปเนี่ย feel ในการขับมันมานะครับเขาก็เลยไม่อยากให้มันรบกวนนะก็จะไม่มีแค่นี้ แต่นอกนั้นก็อย่างที่บอกครับเพิ่มอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมเฉพาะรุ่น แล้วก็ตัวนี้ ตกแต่งเป็นลาย Kevlar นะครับทำสีทำลายมา คือตัวหน้ากากของฐานเกียร์กล่องตัวนี้มี Wireless Charging อยู่เหมือนเดิม แป้นเบรกแป้นคันเร่งตกแต่งสปอร์ตมาเลย ตัวสวิตช์ dummy เหลือเพียบเลยนะ ติดพวกอุปกรณ์อื่นๆ โดยเฉพาะตัว Air Lumbar ได้เลย นวดหลังไปอีก Eco Mode Normal Mode Sport Mode มีสวิตช์ให้กดเลือกนะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะตัว GR Sport เนี่ยมีเกรดเดียวนะครับ ก็คือ 2.8 ขับ 4 GR Sport 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร บอกเลยน่าจะขายดีครับ เพราะ legender เดิมก็วิ่งเต็มถนนแล้ว เบรกมือยังเป็นสลิงให้ดึงเหมือนเดิมนะครับ ได้อารมณ์รถซิ่งนะฮะ Too Fast Too Furious นะครับ ดอม นะฮะ สไลด์เข้าไปนะครับ ได้อยู่ Push Start เขานะเป็นโลโก้ GR Start Stop ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ สวิตช์ Push Start ตัวนี้ เขาบอกว่าของแท้เนี่ยแพงด้วยนะ ราคายังไม่มาแต่น่าจะแพงเพราะว่านำเข้า ถ้าใครคิดจะเบิกไปใส่รถตัวเองนะ อ้าว อ๋อ ในกระบะมีนะครับ ที่ดึงจับตรงนี้ หลายคนก็ เบิกอะไหล่แท้ของกระบะมาใส่ ที่เสานะครับ เพื่อเป็นมือจับขึ้นมา ด้านหลังมีอะไร Power Outlet เป็น USB แบบ Type C แล้วนะครับ เหมือนมือถือรุ่นใหม่ๆ แต่ด้านหน้า ยังมี Type A อยู่ ด้านหลังเป็น Type C 2 ตัว มีตัวเนี่ยซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ปล่อยไฟตัวกระแสสลับ 220 โวลต์ 100 วัตต์ เสียบชาร์จ MacBook ได้เลยเบาะ มันชันไปหน่อยคุณก็ปรับลงได้อีก ตัวนี้เป็นหนังกลับผสมกับหนังเทียม ตัวนี้หนังเทียมกดดูนี่ไม่มีเส้นวิ่ง นั่งดีเนาะ หรือผมไม่ค่อยได้นั่ง Fortuner ด้านหลังก็ไม่รู้นะ เบาะมันแบบสูงพอดีกับไหล่แล้วก็มัน เป็นหลุมลงไปพอดีเลยนะแล้วพอเป็นแบบเนี้ยหนังกลับมันไม่เด้งไม่อะไรอย่างเงี้ยมันให้ตัวได้นะครับ หนังแบบนี้ นั่งสบายดีเหมือนกัน มือจับแอร์หลังนี่สวิตช์ควบคุม แอร์ก็มีคอยเย็น2ชุดนะครับ หลายคนคงเคยนั่งแล้วนะ แต่พับไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ติดไอ้เบาะที่แขวนอยู่นี่นะฮะอยากพับไปกว่านี้ต้องเอามาลง เนี่ยเบาะเขาแขวนไว้เอาลงก่อน พอเอาเบาะแถว3ลงไปแล้วนะครับ สำหรับผู้โดยสารคนที่6ที่7คุณก็จะ เอนเบาะลงไปได้อีก เห็นหรือยัง นั่งสบายยิ่งขึ้น หัวติดเหมือนกันนะเราเนี่ย แล้วเราก็ต้องเอนเบาะลงไปนะ คือก็เป็นที่นั่ง ผู้โดยสารน่ะ คนที่ตัวเล็กหน่อยแล้วกันนะครับ ทุกรุ่นนะ พวก SUV PPV ก็จะแบบนี้นะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยอะไรเงี้ย เรื่อง legroom headroom แต่เบาะนั่งนั่งสบายหน่อย เพราะว่ามันสูงขึ้นมา แล้วก็ห้อยขาลงไปได้นะครับ ก็จะไม่ค่อยใจเกเรเท่าไหร่นะ เบาะข้างหลังก็จะเป็น หุ้มหนังนะครับ จะไม่ใช่หนังกลับเหมือน 2 ชุดหน้า โดยรวม GR Sport น่าสนใจในเรื่องของสเปคช่วงล่างนะครับ Toyota ขึ้นชื่อในเรื่องของขายรถต้องมีความทนทาน ชื่อเสียงตรงนี้มีมาอย่างยาวนาน พออัปเกรดตัว Shock Absorber เป็น monotube คนก็แบบ เฮ้ย โช้คเป็น mono จะทนไหมตัวนี้แหละน่าสนใจนะครับ เพราะว่า Toyota เขาคงไม่ยอมพลาดเรื่องพวกนี้นะ ฉะนั้น อยากขับมาก ๆ แล้วนะครับว่ามันจะนุ่มแค่ไหน แต่โดยรวมของรถเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าปรับอุปกรณ์เพิ่มมาให้แล้ว อันที่อยากได้พวก blind spot ก็ให้มาแล้ว กล้องรอบคันนั้นมีอยู่แล้ว Adaptive Cruise Control มีอยู่แล้ว โดยรวมก็น่าจะทำให้แฟนๆ Toyota happy นะครับผม